สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็ตามสัญญานะครับ คลิปนี้เราจะมาทำตัว ครีมนมฮอกไกโดกัน นะครับ โอเค อย่ารอช้าครับ ไปเตรียมส่วนผสมกันเลย ส่วนผสมนะครับก็จะมีนมจืด นะ ก็ถ้าใครใช้นมฮอกไกโดก็ได้นะครับ แต่สูตรนี้ผมใช้นมจืดธรรมดา ใส่ลงไปในหม้อนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นนะครับเราก็จะมาดูส่วนผสมอย่างอื่นต่อ อันนี้เป็นไข่ไก่นะครับ ผมใช้ไข่ไก่เบอร์2นะ เอาเฉพาะไข่แดง เกลือ แล้วก็น้ำตาล นมผงฮอกไกโด แล้วก็แป้งข้าวโพดครับ อันนี้นะครับเนยจืดเพิ่มความมันแล้วก็ความหอม ขั้นแรกนะครับก็มาเตรียมนะครับอุ่นนมจืดก่อน นะครับ เราจะอุ่นนะครับ ไม่ได้ต้มให้เขาเดือดนะ ก็เอาขึ้นตั้งนะครับ ระหว่างนี้นะครับก็ ให้เขาวอร์มไปเรื่อยๆให้เขาอุ่นก่อนนะครับ ก็มาเตรียมในส่วนของตัวไข่ไก่แล้วก็น้ำตาล ขั้นแรกผมก็จะตีไข่ก่อนนะครับ ตีไข่ให้พอแตกๆแล้วก็จะตามด้วยน้ำตาล เวลาที่เราใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ก็พยายามรีบตีเขานะครับ อย่าทิ้งน้ำตาลกับไข่ไก่ไว้นะครับ เพราะไม่งั้นเขาจะเป็นลิ่มนะครับ โอเค ผมก็คนส่วนผสมของไข่ไก่แล้วก็น้ำตาลให้เข้ากัน จากนั้นก็จะใส่แป้งข้าวโพด แล้วก็ตัว นมผงฮอกไกโดลงไป ใส่นมผงลงไป จากนั้นก็ผสมทั้งสองอย่างนะครับ ตีให้เข้ากัน นะค่อยๆคนนะครับ ระวังกระจาย คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ความหนืดก็จะประมาณนี้ นะครับ โอเค พอได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมารอนมที่เราอุ่นไว้นะครับ นมก็อุ่นแล้วนะครับ ลดไฟลงนิดนึง อันนี้หม้อที่ผมใช้ไอ้โถที่ผมใช้ในเล็กไปนิดนึงนะครับ ค่อยๆเทนะครับ นม ลงในตัวส่วนผสมของไข่ แล้วก็พยายามคนเรื่อยๆนะครับ คนให้ละลาย นะครับ คนเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็เทลงไปอีก คนส่วนผสมให้เข้ากัน ถ้านมเดือดนะครับ ไข่ก็จะสุกนะพอไข่สุกเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็มันก็จะเป็นลิ่มเหมือนกันนะครับ เวลากินไปก็จะรู้สึกแบบว่าเป็นเม็ดๆนะครับ ทีนี้ผมส่วนผสมผมได้ประมาณนี้ ผมจะใช้ตัว ตะแกรงนะครับ กรองส่วนผสม ก่อนเทลงหม้อนะ เผื่อมันจะมีเศษน้ำตาล เศษ ผงอะไรเงี้ยครับ ก็กรองไปก่อน ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องหกนี่เป็นธรรมชาติของผมเลย โอเคครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมของตัวคัสตาร์ดนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ส่วนผสมหนืดขึ้น ถ้าเราใช้แป้งข้าวโพดนะครับ เป็น ส่วนผสมหลักเนี่ยที่ผมใช้นะ ต้องพยายามคนให้เขาเดือดนะครับ เดือดแบบปุดๆขึ้นมา เนาะถึงจะได้นะครับ ถ้าไม่แป้งข้าวโพดไม่เดือดเนี่ย บางทีเขาก็จะเป็นสากๆอยู่ นี่ของผมก็เดือดแล้วนะครับ แล้วก็เดือดแล้วปุดๆละ กลิ่นหอมครับ ได้ประมาณนี้ผมปิดไฟยกลง จากนั้นก็จะใส่เนยจืดลงไป แล้วก็คนเนยจืดนะครับ ให้ละลายเข้ากับตัวคัสตาร์ดของเรา โอเคครับ ผม จะเทนะครับ พักไว้ให้เขาเย็นนะ วิธีนี้จะทำให้เขาเย็นเร็วขึ้น นะ หรือว่าใครจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ ไม่ได้ผิดเนาะ ก็จะเทแล้วก็พักเอาไว้ พักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาตีวิปปิ้งครีม ใส่กับเขา เพราะว่าถ้าเขาไม่เย็นตัวเนี่ย เวลาที่เราตีรวมกับวิปปิ้งครีม วิปปิ้งครีมก็จะละลายนะครับ ไม่ตีวิปปิ้งครีมใส่ไปได้ไหม ได้นะครับ เราก็จะใช้ไส้ตัวคัสตาร์ดเนี่ยใส่กับขนมปังไปเลยก็ได้นะครับ เป็นขนมปังคัสตาร์ด ได้แบบนี้ผมพักให้เย็นก่อน เมื่อส่วนผสมนะครับของตัวคัสตาร์ดเย็นดีแล้วนะครับ ผมก็จะตีวิปปิ้งครีม วิปปิ้งครีมที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แมกโนเลีย ตัวคัสตาร์ดที่ผมพักไว้ให้เย็นนะ พอเย็นผมก็เอาเข้าตู้เย็นนะครับ พักให้เย็นไปเลย จากนั้นก็ตีวิปปิ้งครีมครับ เวลาที่ตีวิปปิ้งครีมนะครับ แนะนำว่าถ้าเราบีบเป็นไส้เนาะ ตีให้เขาแข็งนิดนึง หรือว่าตั้งยอดแข็งหน่อย ไม่ให้เหลวเกินไปนะครับ ผมได้ละประมาณนี้นะครับ พอวิปปิ้งครีมนะครับได้แล้วทีนี้เราก็จะมา ตีตัวคัสตาร์ดให้เขาอ่อนตัวลงเพื่อที่จะได้ผสมกับตัววิปปิ้งครีมได้ง่าย กลิ่นหอมมากครับกลิ่นของตัวนมผงฮอกไกโดเนี่ยคือแบบหอมมาก ยิ่งถ้าใช้เป็นนมฮอกไกโดด้วยนี่ผมว่าไปกันใหญ่เลย จะหอมแบบสุดๆเลย ตีตัวคัสตาร์ดนะครับให้อ่อนตัวลงนะ โอเคครับ ตัวคัสตาร์ดอ่อนตัวลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะผสมนะครับค่อยๆตะล่อมวิปปิ้งครีมลงไปในส่วนผสมของตัวคัสตาร์ด นะครับก็ตะล่อมไปเรื่อยๆนะครับ พอตะล่อมส่วนผสมนะครับจนหมดนะจากนั้นเราก็มาเตรียมนะครับ ตักส่วนของตัวครีมนมฮอกไกโดของเราใส่ถุงบีบไว้เลย ผมก็จะรัดยางแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับระหว่างที่เรารอขนมปังนะผมจะเอาตัวครีมนมของผมเนี่ยไปพักในตู้เย็นก่อน แล้วก็พอขนมปังได้นะครับก็เอามาฉีดไส้ วิธีการฉีดไส้นะครับก็จากคลิปที่แล้วเนาะที่เราบีบไส้ลงไป นี่มาฉีกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสูตรนี้นะครับน้ำตาลนะครับจะไม่ได้หวานมากนะสูตรนี้จะไม่ได้หวานมาก จะหวานกลางๆนะหอมนัว เพราะเวลาที่เราโรยไอซิ่งนะครับความหวานก็จะได้จากไอซิ่งอยู่แล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอให้อร่อยนะครับกับขนมปัง สำหรับวันนี้นะครับขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ